สวัสดีครับคลิปนี้เรามาดูช่างพิลมก่ออิฐมอญครึ่งแผ่นนะครับ เป็นผนังกั้นห้องนอนนะครับ ขั้นตอนแรกครับเราต้องทำการก่อมาหนึ่งก้อนก่อนนะครับ แล้วก็ ขึงเชือกเฉียวที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการก่ออิฐตามแนวเส้นเชือกนะครับ แล้วก็โบกปูน เข้าไปนะครับ โบกปูนไปก่อนแล้วก็เอาปูนมาติดกับอิฐแล้วก็วางอิฐแล้วเคาะให้ได้ตามแนวเส้นเชือกในแกน X นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ปาดปูนออกทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ทำการ ก่ออิฐก้อนถัดไปได้เลยครับ แต่ต้องเน้นให้อยู่ในแนวเส้นเชือกสีเขียวนี้นะครับ ช่างก็จะก่อให้ได้ความสูง เมตรแปดสิบเซนหลังจากนั้นก็จะทำการเทคานทับหลังครับเพื่อที่จะให้ผนังของเราเกิดความแข็งแรงนะครับ พอเทคาน ทับหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาก่อต่อได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ